คุณพ่อ คุณพ่อไปไหน จะพาไปไหนฮะวันเนี้ย
เที่ยว
ไปเที่ยวทำไมอะ ทำไมอะป๊าป๊า เอาแม่ไปด้วยเหรอ
ไม่ หนูทำไมไม่อยู่กับแม่เล่า
เอา ถ้าพ่อพูดแบบนี้หนูจะไปฟ้องแม่นะ
มาฟ้องทำไม พ่อไม่ได้ไปไหนนี่ พ่อก็จะไปเที่ยวซื้อของท่าเสด็จ
ว่าหนูไม่เชื่อ หนูไม่เชื่อหรอกว่าพ่อจะไปซื้อของท่าเสด็จ แต่หนูคิดว่าพ่อจะไปหาผู้สาว
เฮ้ย
ไปหาเมียใหม่
พ่อไม่ได้เป็นแบบนั้น
ไม่
ไม่ต้องบอกแม่ ไม่ต้องพูด
เออ
ถ้าพูดพ่อจะไม่ให้มาด้วย จำไว้
ยังไงก็บอก
ว้าย
ทำไม ทำไม
ศอกท้องได้ล่ะ
อ้าว หาเรื่องเหรอ เดี๋ยวกลับไปบ้าน เดี๋ยวโดนเลย
โดนอะไร
เดี๋ยวพ่อก็รู้เอง
ไม่ดี อย่าไปบอก
ทำไมอ่ะ
แม่ยิ่งไม่เต็มบาทอยู่นะ
พ่อ
แม่ก็ไล่ฆ่านะ
เอ้า เขาแค่สั่งสอนเฉย
ๆ โอ้ย สั่งสอนซี่โครงหักมาแล้ว
เขา เอ้า ก็จริงไหมล่ะ
แม่เป็นบ้าหมูไม่เข้าใจเหรอ
แม่ไม่ได้เป็นบ้าหมู แม่เขาสั่งสอนพ่อ ไม่
มาสั่งสอนทำไม พ่อเขารู้จักหมดแล้ว จะมาสอนพ่อทำไม
เอ้า เขาก็แค่สอนเฉยๆ แหม แบบเขาก็สอนแบบปกติไง แม่ก็สอนหนูมาน่ะ
เออ พอ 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 พอแล้ว ไม่ต้องพูด
โอ้ พ่ออย่าให้หนูรู้นะ ว่าพ่อจะไปหาแม่ใหม่
โอ้ย จะพูดทำไม ไม่อยากรู้ก็อย่าไปกับพ่อสิ อ้าว
อ้าว ไม่ ฮิงคิดอย่างนั้นไง
บ้าหมู
ไป อ้าย เจ้าก็ลงหั้นแหม
ลงไป
ลงไปเอาของให้น้องตั๊ว ของไปเก็บก่อน
ยังเอาให้แล้วเด้บัง
ของไปเก็บในห้อง แล้วเจ้าก็เมือ จักหน่อยยายฝนลาวสิจ่ม
โอ้ย สิฮู้จักหยังเนาะ
เข้าบ้านบ่ได้ดอกมื้อนี้นะ มื้อหน้า ให้ยายฝนหนีก่อน แล้วก่อนไปเนาะ
หนีจั่งใด เป็นบ้าหมู สิจักไปไสติ
โอ้ย ไปไปไป ไปเอาของลงไป เอาเข้าแม่ เอาเตรียมพร้อมเนาะ ว่าสิให้มาอยู่นำเนาะ
ตามเมียเด้อ
เก็บมาหลายๆ แล้วแหล้ว เจ้าก็ได้ ปวดแอว บ่ได้เฮ็ดอีหยังซ้ำ ปวดแล้วเด้ อ่ะ จับดีๆ
ลองเบิ่ง
ไปพักก่อน
แต่มันคือกูจะแบบ
เจ้าถ่าอยู่นี่แหละอ้าย ข้อยสิเอาไปไว้เอง เจ้าถ่าข้อยอยู่นี่เด้อ สิไปไสได้
โอ้ย มาฮอดแล้วก็เข้าห้องบ่ได้
คุณพ่อ เมื่อกี้ใคร
ฮะ
เมื่อกี้ใครฮะ
โอ้ย
กลับบ้านเร็วๆ เดี๋ยวแม่ด่า
จะด่าทำไมล่ะ
เมื่อกี้ใคร
ก็พ่อไปส่งเขาเฉยๆ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไปส่งแล้วก็พ่อก็ไปเข้าห้องนอนเขา
เอาของเขาไปส่งเขาเฉยๆ อย่าพูดนะ
ไม่ หนูก็จะ ถ้าพ่อทำแบบนี้หนูจะบอก
กินไหมข้าวขาหมู